สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีสิงห์และชาวลัคนาสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2562 นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม จนถึงวันที่ 15 กันยายนของทุกปีค่ะ ก็ท่านใดที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ เอก็อยากจะขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูให้เอด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้คือเอก็ตั้งใจทำเต็มที่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็สามารถใช้ดูได้ทั้งในส่วนของลัคนาสิงห์นะคะ ซึ่งคำว่าลัคนาหมายถึงการตัดลัคนาตามเวลาที่เกิด เช่นเกิดวันที่ 20 มกราตอนเที่ยงนะ ก็จะกลายเป็นชาวราศีมังกร เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีมังกร แต่ว่าเวลาเกิดอะมันไปเกิดตอนเที่ยง ลัคนาก็จะไปอยู่ที่ลัคนาเมษ เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนของลัคนาก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ต่างๆนะคะ ที่มีโปรแกรมโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็นำมาผูกดวงนะคะ หาลัคนาเกิดที่แท้จริงได้ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคำทำนายสั้นๆใน 30 วันนะคะ ยังไงก็ ท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ แบบมีค่าครูก็ให้ไลน์ติดต่อมาได้ เพราะเอกก็รับดูอยู่หลายอย่างนะคะ ก็มีไพ่ยิปซีไพ่ป็อกไพ่ออราเคิลอย่างวันนี้นะคะ ก็จะมาดูเป็นไพ่ทาโร่นะคะ ก็จะใช้เป็นไพ่ทาโร่ต่างประเทศในการเปิดดวงชะตานะคะ ก็รับดูอยู่หลายอย่างนะคะ ทั้งเลขศาสตร์ชื่อนามสกุลโทรศัพท์ เลขรถเลขบ้านดูฤกษ์ยามมงคล ดูเลขมือถือนะคะ ก็สามารถติดต่องานนะคะ ไลน์มาสอบถามค่าครูได้ที่ไลน์เอทาโร่24นะคะ ใช้ตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะคะ ก็คำค้นออนมณีจันทร์นะคะ ออ่างรอเรือ มอม้านอเนนสระอี จอจานไม้หันอากาศนอหนูทอทหารรอเรือกรันเนี่ยเป็นคำค้นใน Google ใน YouTube ใน Facebook นะคะ ก็ดูอยู่หลายอย่างก็ติดต่อได้นะคะ ที่ไลน์แล้วก็รับสอนดูไพ่ออราเคิลไพ่ทาโร่นะคะ ก็ลิงก์หลักก็ youtube.com/ow2244 ตามปกติแล้วอ่ะทุกวันนี้เขาจะนิยมคนส่วนใหญ่อ่ะจะนิยมดู YouTube อ่ะผ่านทางแอปพลิเคชัน ก็ให้จำคำค้นนะคะคำค้นก็คือคำว่าออนมณีจันทร์นะคะ มันก็จะเจอหรือเข้าที่ลิงก์หลักนะคะ youtube.com/ow2244 ก็ให้จำคำค้นไว้นะคะคำค้นออนมณีจันทร์นะคะ ก็วันนี้จะใช้ไพ่ทาโร่ทั้งหมด 20 ใบนะคะ ในการเปิดดวงชะตาของชาวราศีสิงห์และชาวลัคนาสิงห์นะคะ ก็อันนี้จะเรียงไว้แล้วนะคะ ก็ มาเริ่มกันเลยนะคะ 1 มันเหมือนติดมา2ใบ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 10 15 16 17 18 19 20 ครบแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของท่านให้มากนะ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นที่ตัวท่านโดยตรงหรอก ไพ่มันจะขึ้นเกี่ยวกับการแท้งลูกอะ ชาวราศีสิงห์นะคะกับชาวลัคนาสิงห์เนี่ยก็มีดวงที่เกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัด การผ่าฟัน แต่ไพ่ลักษณะแบบนี้ถ้าไพ่ขึ้นลักษณะแบบนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องโรคทางเพศสัมพันธ์นะ มีดวงที่เกี่ยวกับโรคทางเพศสัมพันธ์จะมีชาวราศีสิงห์อยู่หลายท่านนะที่ว่าอาจจะต้องไปหาหมออ่ะเพราะป่วยเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบภายในบางคนไม่ใช่เป็นโรคกามโรคนะแต่จะเป็นมันจะขึ้นเกี่ยวกับพวกโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ โรคเอดส์โรคมดลูกโรค เกี่ยวกับอวัยวะเพศ โรคที่เกี่ยวกับโรคที่เกิดขึ้นกับบริเวณช่วงล่างอ่ะบริเวณอวัยวะเพศทั้งภายนอกภายในอาจจะเป็นช่องคลอดติดเชื้อราอับชื้นจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องทางเพศนะ แล้วก็อาจจะมีบางท่านน่ะที่แบบ ทำแท้งอ่ะเป็นไปได้เพราะว่าไพ่มันขึ้นเกี่ยวกับการทำแท้งด้วย การทำแท้งโรคทางเพศสัมพันธ์ แต่ไพ่ชุดนี้มันก็ขึ้นค่อนข้างชัดอยู่สองเรื่องเลยนะ ก็มันเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงหนึ่งนะที่ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ตัวท่านนะกับครอบครัวเนี่ยจะได้เดินทางไปยังโบราณสถานมีเกณฑ์ได้เดินทางไปยังโบราณสถานนะคะเป็น อาจจะเป็นวัดเก่าๆในอยุธยาปราสาทหิน กำแพงเมืองจีนพีระมิดอียิปต์แล้วก็จะเป็นช่วงที่ว่าท่านใช้เงินค่อนข้างเยอะในบางท่านก็จะเสียเงินเยอะกับการซื้อของช้อปปิ้งมีดวงได้ไปทำบุญ มีดวงได้ไปทำบุญให้กับญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว มีดวงได้เดินทางไปโบราณสถานมีดวงได้ไปทำบุญยังวัดไกลๆบางท่านอาจจะไปไหว้ขอพรเทพทันใจที่พม่าแล้วก็ได้ไปดูโบราณสถานเก่าแก่ในประเทศพม่าก็ได้ ดวงเรื่องความรักเนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยน่าชื่นใจเท่าไหร่เลย เป็นลักษณะเหมือนคุณน่ะกำลังรอ คุณกำลังรอข่าวกับเขาอะ ถ้าถามว่าเขาจะมาไหมก็คือเขาไม่มานะ ไม่ว่าคุณจะรอยังไงเขาก็จะไม่กลับมาคุณมีแนวโน้มอาจจะเจ็บปวดจากการสูญเสียคนรัก แต่คุณก็จะมีดวงนะที่ว่าจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ ไม่ได้เจอกันนานแล้วแล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ว่าคุณน่ะก็อาจจะมีโชคลาภจากทางไกล เป็นโชคลาภจากทางไกลนะ บางคนน่ะอาจจะถูกหวย อาจจะไปเขมรไปปอยเปต ไปเล่นไพ่ที่คาสิโนลาสเวกัสไปปอยเปตไปเข้าบ่อนที่ลาวแล้วก็ มีโชคลาภทางไกล ความวิตกกังวลของคุณน่ะมันก็จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง เนื่องจากดวงของคุณช่วงนี้ก็ตกพร้อมๆกับดวงของศัตรู คนที่เป็นศัตรูของคุณน่ะคนที่เป็นอริเป็นศัตรูของคุณเป็นศัตรูหัวใจเป็นคนที่ทำให้คุณไม่สบายใจคนที่แบบว่าอิจฉาริษยาช่วงนี้เขาก็ดวงตกเหมือนกันนะคนที่เป็นปรปักษ์กับคุณณเวลานี้เขาก็มีปัญหาส่วนตัวเหมือนกับคุณ แต่ดูแล้วอ่ะกรณีของคุณเนี่ยช่วงเนี้ย มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ย จิตใจไม่มั่นคงนะแล้วก็คุณอ่ะจะรู้สึกหงุดหงิดฉุนเฉียวพยายามจะนอนก็นอนไม่หลับพยายามจะหลับก็หลับไม่ลงรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกฉุนเฉียวคุณเองก็มีแนวโน้มทำอะไรแบบสุดโต่งทำอะไรแบบ เอาแต่ใจอ่ะ ดวงก็เหมือนกำลังจะตกอับมาแหละแต่ว่า มันก็ไม่ถึงขนาดแย่ไปเลยนะ ถ้าถามว่ามันตวงตกไหมมันก็ตกนะแต่มันก็ไม่ถึงกับแย่ไปเลยเพราะไพ่ที่เกี่ยวกับหวยมันดันขึ้นนะ เนี่ยไพ่ที่เกี่ยวกับว่ามีเกณฑ์จะถูกหวยอะมันก็ขึ้น ไพ่ที่เกี่ยวกับว่าจะได้เดินทางไปเที่ยวโบราณสถานไปวัดเก่าๆบางคนอาจจะได้ไปอยุธยาก็ได้นะไปอยุธยาได้ไป ดูโบราณสถานนะคะเก่าๆแล้วก็เป็นช่วงที่แบบเหมือนกับว่าได้พักผ่อนได้รีแลกซ์ ก็จะมีลาภปากเข้ามานะจะมีลาภปากมีเกณฑ์ได้ไปล่องเรือได้ไปกินอาหารทะเล ตัวท่านเนี่ยนะ จะมีปัญหากับชาวราศี กุมและก็ราศีมังกรนะ ท่านจะมีปัญหาหนักๆเลยอ่ะกับชาวราศีกุมแล้วก็ราศีมังกร ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า ตัวคุณน่ะถูกอิจฉาถูกหักหลัง ในด้านความรักเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์ที่จะรอให้คนรักเก่ากลับมาในเดือนกุมภาพันธ์นะคะท่านก็จะค่อนข้างแบบมีอุปสรรคในการทำงานไม่ว่าจะทำอะไรมันก็มีอุปสรรคติดๆขัดๆไปหมดนะคะ แต่มันก็จะเป็นปัญหาอยู่แค่ช่วงหนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 27 นะคะ ก็ ตีหนึ่งได้ สาวโสดหนุ่มโสดนะคะ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ย ก็มีดวงนะคะที่ว่าอาจจะมีคนที่เป็นข้าราชการมาชอบอะทหารตำรวจข้าราชการนะสำหรับหนุ่มโสดสาวโสดเนี่ยก็มีคนมาสนใจท่านอยู่อะแต่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วมันเหมือนกับมีความรักที่ผันแปร ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยท่านก็ต้องระมัดระวังที่จะมีปัญหากับชาวราศีกุมแล้วก็ราศีมังกรน่ะ โดยที่ว่าอาจจะขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่รอคอยอยู่เนี่ยไม่ถือว่าสมหวังสำหรับท่านที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยควรจะไปฝากครรภ์แล้วก็ให้หมอตรวจ สุขภาพดีๆ ท่านมีเกณฑ์นะจะได้รับข่าวจากทางไกลแล้วก็ จะได้รับการ์ดงานแต่งนะ มีโอกาสจะได้เดินทางไปทางใต้อะมีดวงจะ ทำกระเป๋าตังหายลืมนู่นลืมนี่ทำของหายเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังแล้วก็ส่วนเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยท่านก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ใครมาฉ้อโกง มาเอาเปรียบท่านด้วย มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งที่ว่าไม่ได้ติดต่อกับท่านนานแล้วเนี่ยเขากำลังรอข่าวการติดต่อจากท่านอยู่คือเขารอข่าวจากทางไกลอยู่อ่ะเหมือนกับว่าเขาอยากจะติดต่อท่านมากแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะติดต่อยังไงยังไม่รู้ว่า เนี่ยคุณอยู่ที่ไหนจะติดต่อยังไง สำหรับท่านที่กำลังหางานทำอยู่ก็ท่านจะได้งานนะ ท่านก็จะได้งานทำในเดือนกุมภานี้แหละ แต่จริงๆไพ่ชุดนี้ขึ้นดีสำหรับคนที่ขายพวกเครื่องดื่มนะท่านที่ขายพวกกาแฟเครื่องดื่มรวมไปถึงขายขนมพวกที่ขายขนมก็ขายเครื่องดื่มอ่ะในเดือนนี้ขายดีมากเลยนะพวกขายกาแฟขายเค้ก ขายเคปขายขนมครกอะไรแบบเนี้ยขายพวกของหวานพวกเครื่องดื่มเนี่ยจะถือว่าขายได้เงินค่อนข้างดีทีเดียวแล้วก็ท่านก็จะได้รับความช่วยเหลือจาก ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เหมือนกันสาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยมันก็มีคนมาชอบท่านนะ แต่ไพ่ข้างเคียงมันขึ้นไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะ ท่านก็จะขัดแย้งกับคนรอบข้างจากปัญหาแบบ ขัดแย้งกับปัญหาที่ว่ามันไม่เป็นเรื่องอ่ะ ถ้าคุณได้แฟนที่อายุมากกว่านะคะก็ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาก็จะดูแลเอาอกเอาใจคุณดีนะแต่บางทีคุณก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ก็ในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณอาจจะมีปัญหากับผู้หญิงราศีกุมผู้ชายราศีกุมผู้หญิงราศี มังกรผู้ชายราศีมังกร สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของบริษัทนะ ในเดือนนี้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ 2562 เนี่ยท่านก็มีเกณฑ์จะทะเลาะกับลูกน้องเหมือนกัน ลูกน้องเนี่ยแหละอาจจะอมตังก็ได้แล้วท่านก็อาจจะจับได้อะก็จะเป็นช่วงที่ว่าท่านอาจจะมีปัญหากับคนในปกครองหรืออาจจะในบางคนก็อาจจะลูกเนี่ยแหละลูกแท้ๆเนี่ยอมตัง จิกเงิน ก็มันเป็นช่วงที่ว่าท่านอาจจะดุด่าเขาโดยไม่มีเหตุผลจริงๆควรเตือนสติแล้วก็เรียกมาอบรมสั่งสอนจะดีกว่าไม่ควรเฆี่ยนตีหรือดุด่าเพราะมันอาจจะทำให้เด็กเนี่ยกลายเป็นเด็กที่แบบก้าวร้าวนะคะเด็กก็จะกลายเป็นคนก้าวร้าวไปถ้าพ่อแม่เนี่ยใช้ความรุนแรงควรจะประนีประนอมแล้วก็ใช้เหตุผลในการพูดจะดีกว่า ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะท่านก็จะมีความ วิตกกังวลความหวาดระแวงมีความกุ้มอกกุ้มใจรู้สึกไม่สบายใจนะคะแต่ความเศร้าหมองเนี้ยมันก็จะเป็นในเรื่องที่แบบผ่านมาแล้วอ่ะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคือคุณก็จะชอบเอาเรื่องในอดีตเก็บมาคิด ชอบเอาเรื่องในอดีตเก็บมาโทษตัวเองนะคะก็ทำให้ตัวเองอ่ะไม่สบายใจ ก็จะมีหลายท่านนะคะได้เดินทางไปทะเลได้กินอาหารทะเลได้เดินทางไปทะเลแล้วก็ได้ไปร่วมงานแต่งงานนะคะของคนรู้จัก การงานมีคนช่วยค่ะแล้วก็ สำหรับท่านที่หางานทำอยู่เนี่ย หาได้แล้วก็จะมีหลายท่านทีเดียวนะคะที่ว่าต้องไปแก้บนนะคะ คือคนที่บนบานศาลกล่าวไว้เนี่ยต้องเตรียมไปแก้บนได้แล้วนะคะ ให้เตรียมของอะไปแก้บนได้เลยเพราะว่าก็มีเกณฑ์ที่ว่าอาจจะต้องแบบ แก้บนในเดือนนี้คือท่านอาจจะขออะไรบางอย่างไว้แล้วมันมาได้เอาเดือนนี้อาจจะขอเรื่องขายบ้าน แล้วก็เพิ่งมาขายได้เอาเดือนนี้ก็เดือนนี้ก็หลายท่านก็อาจจะต้องแบบไปแก้บน ส่วนเรื่องเงินไม่ถือว่าดีเท่าไหร่นะมันเหมือนกับว่ามันเหมือนจะได้โชคลาภอ่ะคือดวงเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับหวยอะไรแบบนี้มันมีแต่ในเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นในลักษณะเป็นลักษณะเงินหมุนนะได้มาก็ใช้ไปเป็นลักษณะเงินหมุนนะได้มาก็ใช้ไปได้มาก็ใช้ไปมันไม่ค่อยเหลือเก็บเท่าไหร่มันจะมีการโอนย้ายบัญชีอ่ะเช่นท่านอาจจะเอาเงินบัญชีธนาคารกรุงเทพโอนไปไว้กรุงไทยแล้วก็เอาเงินของบัตรเครดิต ของ KTB มันเป็นลักษณะการหมุนเงินอ่ะเหมือนกับว่าคุณอาจจะกู้หนี้มาแล้วท่านก็ไปกู้อีกที่หนึ่งท่านก็เอาเงินอีกที่หนึ่งอ่ะมาใช้หนี้อีกที่หนึ่งแล้วก็กู้อีกที่หนึ่งมาใช้หนี้อีกที่หนึ่งมันเป็นลักษณะการหมุนเงิน ก็ถือว่าในเดือนกุมภาเนี้ยมันก็ยังพอหมุนเงินยังพอจะหมุนเงินได้อยู่ แต่ที่ว่าเด่นๆเนี่ยท่านก็ต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพในบางท่านที่ว่าชอบเที่ยวกลางคืน ชอบมีเซ็กกับคนแปลกหน้าหรือเที่ยวผู้หญิงเที่ยวโสเภณีเนี่ยก็มีดวงที่จะติดโรคนะ เพราะว่าดูจากไพ่ชุดนี้แล้วอ่ะ มันจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์รวมไปถึงโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบโรค เขาเรียกอะไรโรคติดเชื้อราที่อวัยวะเพศเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวท่านเนี่ยจะต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับทางเพศด้วยก็ดิฉันอาจารย์เอ๋ขอจบคำทำนายเท่านี้นะคะ